ไหมเด็กปรบมือชอบลูก ฉลามเหรอ รอโชว์ครับตอน6:15เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าเขาจะ กันดั้มหุ่นยนต์กันดั้ม เอาขนเฟอร์ป๊าป๊ามาให้ป๊าป๊ากิน อ๋อพีเจแล้วตอนนี้ รอกันอยู่นานมากอุ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว เพนกวินลูกเพนกวินเพนกวิน เพนกวิน นี่ เพนกวิน ของพี่เขาไปแล้วบ๊ายบาย บ๊ายบาย อ้าวให้เห็นหน้าป๊าป๊าด้วย นี่ป๊าป๊าสอนก่อนนี่ ยกขึ้นมาอย่างนี้มันจะเห็นหน้าเราเห็นปะ นี่ อ่ะโกโก้ ดีเจโกโก้ โอ้ย โอ้โหยูทูบเบอร์ จะถึงยอดไหมเนี่ยเด็กอยากเดินบนหินกรวด ชอบมากหินกรวดใครก็ได้ช่วยจัดหน้ามาให้ลูกชายหน่อยได้ไหม
เจ๊แป๊บนึง
โอ้ so cute so cute โอ้โห so cute โอ้โห so cute so cute โอ้ใครชื่อเด็กชายพิศรพงศ์ยกมือขึ้น <laughs> อย่า